เป็นเงิน US ดอลลาร์สิงคโปร์นะครับ การขึ้นรถ MRT
ถ้ามีคนสนใจนะคะ อยากซื้อบัตรขึ้นชิงช้าสวรรค์นะคะ คนละ 42 เหรียญสิงคโปร์ดอลลาร์นะ โรงแรมชื่อ Marina Bay Sands สุดท้ายชิงช้าสวรรค์นะคะ National Gallery of Singapore นะคะ ถ้าท่านรีวิวนะคะ มาสิงคโปร์นะคะ ต้องไปตึกนี้นะคะ ถ่ายรูป แล้วก็คนสิงคโปร์นะแต่งงานนะคะ ชอบมาที่นี่ถ่ายรูปด้วยนะคะ ตึกชื่อ Esplanade Theatre on the Bay นะคะ Esplanade ของสิงคโปร์
พี่ตัวอะไรคะ พี่ตัวอะไรครับ
นี่ไง น้ำ คุณเขาก็เตียวมาแล้วน้องนั่นนะ ต้องไง
ไม่กลัวไหม ไม่กลัว
Now, as we leave Sentosa, look ahead towards the mainland, where you can view the dynamic diversity of Singapore's southern skyline. We'll see towering luxury condominiums, tropical rainforests, the bustling shopping